แม่ นี่ทิชา
ทิชา อินสลี หาคำแปลอยู่ตั้งนาน ผู้ที่เกิดสองครั้งค่ะ
ชีวิตหนึ่งมันไม่จำเป็นว่าเราจะเกิดแล้วตายแค่ครั้งเดียว คนบางคนก็ถูกความเลวฆ่าตายอยู่ทุกวัน
การแก้แค้นมันไม่อนุญาตให้ใครได้ทุกอย่างไปหรอกนะ
มีคนเคยบอกว่าเราจะรู้ว่าเราพร้อมที่จะแก้แค้นแล้ว ก็ต่อเมื่อเราได้สบตากับศัตรูของเราอีกครั้ง
ทิชา เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ใหม่แพ็กเกจ oneD Premium ราคาดีที่สุดที่ AIS เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท ดูย้อนหลังไม่มีโฆษณาคั่น สมัครกดดอกจัน ห้าห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก พิเศษสำหรับลูกค้า AIS